ทนายความนายกรัฐมนตรีรับทราบข้อกล่าวหาคดีทุจริตรับจำนำข้าวที่ปปช.แล้วย้ำนายกไม่หนีไปไหนพร้อมชี้แจงข้อมูลส่วนชาวนาที่สำนักงานอัยการสูงสุดยอมสลายตัวหลังเลขานุการอัยการรับปากตั้งโต๊ะรับเรื่องฟ้องแพ่งรัฐบาลส่วนศาลอาญายกคำร้องถอนหมายจับสุเทพและพวกอีกสิบแปดคนคดีผิดพรกฉุกเฉินให้ยึดตามศาลแพ่ง นักการเมืองหญิงพรรคเพื่อไทยประนามกปปส.เป่านกหวีดไล่คุณหญิงพจมาน ณ ป้อมเพชรระบุเป็นการคุกคามสิทธิส่วนบุคคลส่วนงานฌาปนกิจศพน้องเค้กและน้องเคนยศอุบลเหยื่อระเบิด เอ็ม เจ็ดสิบเก้า หน้าห้างบิ๊กซีมีนักการเมืองร่วมงานน้าสาวผู้ตายร่ำไห้เกือบเป็นลมต้องหิ้วปีกขึ้นเมรุ ลูกเขยโหดใช้มีดแทงพ่อตาสาหัสน้องชายเข้าช่วยถูกแทงเสียชีวิตในบ้านพักเขตเทศบาลนครสงขลามอบตัวตำรวจสารภาพโกรธที่พ่อตาห้ามมีสัมพันธ์กับลูกซึ่งเป็นภรรยาของตนเอง
สนับสนุนโดย สบู่เบนเน็ต ซี แอนด์ อี